สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่ณอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะเนาะ มากับพหัส Channel ค่ะเดือนสกาวตามหลังมาค่ะท่านผู้ชม มาอะไรถามพหัส สัมภาษณ์พหัสแน่ สัมภาษณ์พหัสแน่ลูก
อะไร
สัมภาษณ์ว่ามาหยังบอกให้ FC เพิ่นฟัง
มาไหว้หลวงปู่
บ่แม่นมาเนี่ย
ฮะ
แจ้งให้ FC ทราบแน่
มาไหว้หลวงปู่แล้วก็มา
หันหน้าไปพุ่น
แล้วก็มาเอา
หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ให้สัมภาษณ์อย่างดี
แล้วก็มาเอาเบี้ยแก้แล้วก็นัดผอ.เพิ่นไว้เอาเบี้ยแก้แล้วก็ กำไลหยก ไปให้ FC ทางช่องบูชาครับผมเนาะ
สองอย่างเท่านั้นเหรียญบ่มีบ่
สองอย่างเหรียญแพงบ่ได้
เหรียญแพง
แมนเหรียญแพง
เอาเบี้ยแก้กับกำไลหยก
แมนเหรียญต้องไม่ได้ดอกเหรียญแพงแห้ง
กับหยังอีก
สองอย่าง
สองอย่าง
นัดเพิ่นไว้สองอย่าง
เบี้ยแก้กำไลหยก
แมน
นัดไว้มื้ออื่นบ่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นัดไว้พรุ่งนี้วันเสาร์
บ่เอาไปให้ FC บูชาแม่นบ่
แมน
ถูกหรือแพงต้องถามเพิ่นซะก่อน
ต้องถามราคาเพิ่นก่อนบูชากัน
เนาะ พอเอามาจากวัดนี่เลยบ่
แมนเพิ่นนัดเจอกันนี่แหละมื้ออื่น
เออ
มันแพง
ค่ะ เพิ่นปลุกเสกมาแล้ว
แมนเดี๋ยวมันเนี่ย
เออ
วัดนี่ล่ะ ไปเร็ว
มากับคำแพงค่ะท่าน FC รอก่อนเด้อค่ะ จังสิฮู้ว่าเท่าใดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที่หลังเนาะค่ะ พาขึ้นไปไหว้ปู่หรือท่านอธิษฐานจิตได้ค่ะท่านผู้ชม อธิษฐานนึกระลึกนึกถึง ปู่ เนาะค่ะ ขอให้สวยขอให้รวยขอให้ปังขอให้ สมดังคำอธิษฐานสมดังคำ ปรารถนา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เดี๋ยวเจ๊แดงพาขึ้นไปค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ค่ะ ข้างล่าง
นั่งลงมาพ่อ นั่งลง นั่งก่อนนะ มาเร็ว ลงไปเดี๋ยวตกนะ
เบิ่งภาพบรรยากาศข้างล่าง ปู่สิอยู่ฝั่งนั่นค่ะ ปู่สิอยู่ฝั่งนั่นทางวัด สำนักสงฆ์บ้านแกแปะเนาะ แกเปะ โอ้ย จักสระเอสระเอ ค่ะ ภายในวัดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงพาขอพรเด้อค่ะเด้อ เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเจ๊แดงไหว้กัน สาธุเด้อปู่ผู้ขาขอเนาะ เอาใจนอบน้อม ฝากเป็นสิทธิ์ตามทูปเทียนถวายบูชาปู่ เบิ่งภาพและบรรยากาศนำกันว่าคนหลายขนาดไหนแต่ว่า บ่หลายเท่าเที่ยวก่อนเนาะ เที่ยวก่อนมาแน่นแน่น นำมื้อนี้บ่มีหม้องสิย่าง นะคะ มื้อนี้บ่หลายเอามื้อนั้นเฮามาสายกว่านี้บ่2 โมง ตอนนี้จักโมง ตอนนี้จักโมง โอ้เพิ่นสิใส่บาตรเอ้าพอดีบ่ อุ้ยพอดีได้ใส่บาตรนำเพิ่นบัดนี้ เอาหยังใส่บาตรนำเพิ่นล่ะบัดนี้ ฮะ เพิ่นจะเอาหยังล่ะใส่บาตรบัดนี้ ฮะ เพิ่นสิย่างลงมาบ่ ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศแต่ก่อนคนแน่นนี่แน่นแถวนี่ย่างเข้ามามื้อนี้บ่ได้ ย่างมานี่ก็บ่ได้แต่ก่อนน่ะนะ สิไปถ่ายเจ้าก็ย้านเจ้าเบิ่งหน้าเอา ไปถ่าย ท่านผู้ชมเบิ่งกัน เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คนบ่หลายเด้อมื้อนี้ โอ้โห บ่มีผู้มานำ เขาเจ้ามีแนวใส่บาตร เฮาเฮ็ดได้สิได้มีแนวใส่บาตร ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมาก็มาใส่บาตรนี่เด้อค่ะ มีใส่บาตรสาธุบ่มีข้าวปลาอาหารมากะ เฮาก็ใส่ตรงนี้ล่ะค่ะเนาะ สาธุบุญกุศลอยู่ทรง ให้ผู้ข้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา มี5 บาท สาธุ ได้มาทำบุญนำเพิ่นแล้ว อย่างคักใจแล้วค่ะท่านผู้ชม เงินร้อยยังบ่ทันเบิด สาธุค่ะ สาธุบุญกุศลอยู่ส่งให้ผู้ข้า ร่ำรวยมีเงินมีทอง ทานไป500ขอให้มา5 ล้านสาธุเอาหวังผลเนาะค่ะทำบุญอธิษฐานจิตต้องหวังผล ไม่ใช่ขอนะคะทำบุญเสร็จแล้วเราก็อธิษฐานจิตนะคะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ มีของใส่บาตรค่ะ ได้ที่นั่งที่ว่าคิดว่าไกลที่สุดแล้วค่ะท่านผู้ชมไกลที่สุดได้แค่นี้ล่ะ ยังไม่ใกล้
ไม่ทราบ
มีอะไรบ้างคะ
<coughs> อ๋อมีพญาครุฑ มีน้ำมัน
เอามาให้ท่านสวด
อธิษฐานจิตใช่
อ๋อนี่ไงสายสิญจน์เนาะ
ใช่นี่สายสิญจน์ส่วนที่นำเข้าได้เราก็เอาเข้าไปข้างใน
มีสายสิญจน์ อ๋อ ค่ะท่านผู้ชม ก็ทำพิธีสวดให้ปู่อธิษฐานจิตให้
ใช่
บอยออกไป
มีพญาครุฑของหลวงพ่อพัด
ย้ายมาอยู่ข้างหลังตรงเพิ่นสีออกสีเข้านี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาก็สิได้ไหว้ได้กราบเพิ่น เจ๊แดงเฮ็ดได้สิได้กราบเพิ่นเนาะ สิได้ถ่ายให้ท่านผู้ชม เนาะขาตั้งก็บ่ได้เอามาลืม เนาะ สิหาหม่องตั้ง ท่านผู้ชมสิได้เห็นบ่เจ๊แดงสิได้กราบ ค่ะท่านผู้ชมนี่คืออีกส่วนหนึ่งของวัตถุมงคลที่เพิ่นได้นำมาให้ปู่สวดให้เนาะค่ะ ค่ะวัตถุมงคลที่นำมาเนาะ เพิ่นก็ขออนุญาตจากทางวัดแล้ว แล้วก็ ส่วนรายได้ส่วนหนึ่งก็น่าจะให้วัดเนาะค่ะเนาะ มอบให้ทางวัดอยู่แล้วค่ะ นี่คือวัตถุมงคลที่เพิ่นนำมาสวดเด้อค่ะเด้อ นะ ถ้าใครจะบูชาผ่านเราได้เลยเนาะ บูชากับปู่ บูชาผ่านทางเราได้เลยค่ะ
ขอให้รวยอย่างนั้นจริงๆไหนพี่น้องที่มาจากสปป.ลาวมีไหมลองยกมือสิ โน่นโน่นโน่นโอ้โหมาเยอะเลยนะนี่ฝั่งนี้ใช่หมดเลยนะ พี่น้องสปป.ลาวนะครับวันนี้มีครบ เอเชียเรามาครบเลยนะไม่ว่าจะเป็น ท่าน พลโทหม่อมเดียงนะครับเมื่อวานท่านมานะ สาธุ สาธุ
เก็บภาพให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
พระผู้เฒ่าปีนี้จะ ย่างเข้าสู่80 ปีนะครับนะถือว่าเป็นปู่เป็นย่าเป็น พ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเราแล้วนะครับหลวงพ่อ มงคลแล้วก็จะเสกทุกท่านทุกคนไปด้วยพร้อมๆกัน นะครับไม่ว่าท่านจะนั่งหรือยืนนะก็ขอให้ พนมมือนะขอให้พนมมือไว้ นะครับมีกระเป๋าก็เปิด
พนมมือเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านก็
กระเป๋าออกกว้างๆนะครับนะรับทรัพย์
รับไปด้วยกันค่ะ
รับโชคนะครับรับสิ่งดีๆ
เจ๊แดงทำหน้าที่ถือโทรศัพท์
ในวันนี้
พนมมือเดียว
นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคน
ท่านผู้ชม อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะผู้ใดได้เบิ่ง
นะครับได้ตั้งจิตตั้งใจ
ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ค่ะ
นะครับ
เบอร์คนแน่น เราก็ไม่อยากรบกวน
สู่ ณอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
หานี่มาได้ส่ำนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมีบุญวาสนาหาหน้าได้ไปกราบต่อหน้าปู่ ให้เบิ่งนะคะเนาะ มีบุญวาสนาโอกาสครั้งหน้ามีเงินมีทองได้ไปนั่งข้างหน้าเพิ่น
ครับวันนี้ท่าน
เอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมอธิษฐานจิต
เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยนะครับของพี่น้องประชาชน
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ได้เข้ากราบสักการะ
24 ล้านว่าซั่น เพิ่นบอกเจ๊แดง
องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทไปพร้อมกันกับพี่น้อง
แล้วเพิ่นมาถวายเงินให้เพิ่น ขอให้มีบุญวาส
นะครับ
สุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกา นพันตาเท ปาทากิเน ทั้งหลาย
ถวายทานค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ
เราไปทานใส่บาตรมาแล้วถวาย
นะโม ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
สัง ติจีวรานิ
สังฆจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
จีวรานิ
สังฆทานาน
สังฆทานานิ
ิ จตุปัจจยาน
จตุปัจจยานิ
ิ ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อามากัง
ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งไตรจีวร
ซึ่งไตรจีวร
พร้อมทั้งสังฆทาน
พร้อมสังฆทาน
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ และความสุ
และความสุข
ขความเจริ
ความเจริญ
ญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ สาธ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุ